โทษทีโทษที มีท่าเรือฝั่งอ่าวไทยอยู่ที่แหลมริ่วนะครับ แล้วเราจะเชื่อมสองท่าเรือ standard gauge ขนาดราง หนึ่งจุดสี่สามห้า สามารถขนส่งสินค้าระหว่างสองท่าเรือนะครับ สามารถยกตู้คอนเทนเนอร์นะครับซ้อนกันสองชั้นได้เพื่อให้มีเป็นจุดที่เริ่มสร้างมุมด้านซ้ายมือของท่าเรือ
ครับ
ถ้าตรงด้านขวามือนะครับก็จะเป็นมุมด้าน ของท่าเรือครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการขุดนะครับ approach channel นะครับ เพื่อให้เรือเดินสมุทรเข้ามานะครับ ก็เป็น
ประมาณกว้าง
ตรงนี้นี่กว้างประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ
อยู่ในนี้
เมตรครับผม
แล้วเรือเข้ามาต้องเป็นต้องเป็น single line ด้วยหรือว่าสามารถ
สามารถสวนกันได้ครับผม
ส่งกันได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
การก่อสร้างพื้นที่สำหรับการก่อสร้างแลนด์บริดจ์
ครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา ลงพื้นที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ได้นำเสนอของสนข ว่าวิธีการ โดยภาพรวมก็จะมีการถมทะเลออกไปเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ระยะห่างออกไปเท่าไหร่มีช่องร่องน้ำเป็นอย่างไรบ้างที่ผม เมื่อกี้ที่ทางสนข present ไปก็มีเรื่องของการที่เราต้องสร้างตอม่อนะครับเป็นเป็น bridge ออกไปทำให้เรือประมงเนี่ยก็ อธิบายชัดเจนครับว่าพี่น้องสามารถประกอบอาชีพประมงได้ นะครับก็เห็นถึงศักยภาพที่ที่ทาง คณะกรรมการ Land Bridge ได้ทำนำเสนอขึ้นมา
แต่ในพื้นที่เองเมื่อสักครู่ที่เข้ามาเองก็ยังมีการคัดค้านไม่เห็นด้วยจำเป็นจะต้องมีการทำความเข้าใจถึงผลประโยชน์ จากการก่อสร้างแลนด์บริดจ์
ผมว่าเรื่องที่เราจะทำโครงการใหญ่ๆอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับที่ต้องมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยรัฐบาลเองมีหน้าที่ที่ต้องรับฟัง ความเห็นของพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ครับ นะครับเดี๋ยวก็เข้าใจว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมายื่นหนังสือ นะครับเดี๋ยวก็จะรับฟังว่าว่าข้อเป็นห่วงเป็นใยเขาคืออะไรนะครับ
รัฐบาลยังขาดการทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ไหมคะสำหรับเรื่องของโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยเพราะว่าดูเหมือนประชาชนยัง
อันนี้มันเพิ่งเริ่มเองครับอันนี้เพิ่งเริ่มเองก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับผมว่าเดี๋ยวเราคอยรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนก่อนแล้วกัน นะครับถ้าเกิด ท่านจำได้อะ เมื่อสักยี่สิบปีที่ผ่านมาเราเรามีโครงการเมกะโปรเจกต์ใช่ครับเมกะโปรเจกต์แล้วกัน นะครับใหญ่ระดับระดับชาติของเรามีที่ไหน จำได้ไหม อุตภเปาไม่ใช่อุตภเปาที่หนองงูเห่า สมัยก่อนเป็นหนองงูเห่าใช่ไหมเขามีการถกเถียงกันนานมาก ใช่ไหมครับว่าจะสร้างสนามบินแห่งที่สองรองจากดอนเมืองใช่ไหมครับ แล้วก็ รัฐบาลของของท่านดรทักษิณเองก็ เดินหน้าลุยเต็มตัว ทำเป็น สนามบินสุวรรณภูมิขึ้นมาได้ ท่านรัฐมนตรีสุริยะก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมสมัยนั้นนะครับก็จริงๆแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีสุดท้ายเนี่ย ที่เราดูมาเนี่ยไม่มีเมกะโปรเจกต์ใหญ่เลยในประเทศ ดูแล้วดูซิว่าประประโยชน์ที่เรารับจากสนามบินสนามบินสุวรรณภูมินะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยจนมาถึงวันนี้เนี่ยประโยชน์มหาศาล ทำให้เราเป็นเป็นจุดศูนย์กลางท่องเที่ยวแห่งสำคัญบางสำนักยังมียังบอกเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกถ้าเราไม่มีโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะไม่มาถึงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาครับ นานๆที่จะมีเมกะโปรเจกต์ทีก็ต้องรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับเรื่องนี้ก็ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อยากให้นายกย้ำถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนในพื้นที่ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงการ Land Bridge เนี่ยเป็นโครงการที่เราจะเชื่อมต่อระหว่างทะเล อันดามันกับอ่าวไทยเข้าด้วยกัน นะครับจะเป็นการล่นระยะทางการขนถ่ายสินค้าที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ที่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ยืนยันนะครับว่าเริ่มหนาแน่นแล้วก็ยืนยันอีกเหมือนกันว่าเริ่มมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความแออัดในการขนถ่ายสินค้าจาก ส่วนหนึ่งของโลกไปอีกส่วนหนึ่งของโลกเนี่ยก็ มีความเรียกว่าอึดอัดพอสมควรเหมือนกันนะครับการที่เราจะสร้าง โครงการเมกะโปรเจกต์ที่เชื่อมระหว่าง ทะเลอันดามันมาทะเลอ่าวไทยแล้วส่งต่อไปทั่วโลกเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ ทำนำความเจริญก้าวหน้ามาให้กับประเทศเรื่องของการขนถ่ายสินค้าเรื่องของการจะเป็นแรงจูงใจให้บริษัทข้ามชาติหลายๆบริษัทเนี่ยมาสร้างแหล่งผลิต ส่งออกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะไปทั่วโลกได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดไปดูรายละเอียดที่จริงๆแล้วเนี่ย การขนส่งสินค้า น้ำมันทั่วโลกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านช่องแคบผ่านผ่านช่องแคบมะละกา นะครับนี่อันนี้ถือว่าเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่เราต้องผลักดันให้ประเทศมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน อันใหญ่ๆมาขนาดนี้
ที่นี้ค่ะผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมอะค่ะที่ในพื้นที่เองก็อยากให้มีการศึกษาให้รอบด้านก่อนอย่างที่นี่ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแรมซาไซต์แล้วก็เสนอเป็นมรดกโลกด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์กับการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ระนองค่อนข้างที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและก็ทางธรรมชาติอยู่ตอนนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เกิดแบบ
ครับ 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 ครับ
ข้อกังวลต่อผลกระทบต่างๆค่ะจะศึกษาก่อนที่จะแบบผลักดันโครงการในพื้นที่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องศึกษาก่อนแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสต็อปต่อมาเราก็จะไปดูเรื่อง แหล่งน้ำพุร้อน
อืม
นะครับเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับแต่ว่าการการที่เราจะ สนับสนุนตรงนี้เนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับเรื่องของความเจริญทางเศรษฐกิจหลายๆมิติด้วย นะครับ
เข้าใจเรื่องเอ่อที่ว่าพัฒนาแต่ว่าขั้นตอนนะคะท่านนายกเรื่องของการชี้แจงกับประชาชนเช่นเอ่อต้องศึกษาก่อนและอนุมัติแล้วก็ผลักดันโครงการเหมือนตอนนี้เหมือนก็ทุกคนเข้าใจว่าจะมีการผลักดันโครงการไปก่อนที่จะมีการศึกษา
อ๋อผมว่าควบคู่กันไปครับยังไงต้องฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับนะครับ
มีมีไทม์ไลน์เวลาไหมคะ
เป็นไม่ได้หรอกครับ ก็เดี๋ยวก็ไปดูดูก็อาจจะช้าจะเร็วต้องขึ้นอยู่กับ เสียงเรียกร้องด้วยว่าต้องทำมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับแต่ว่ายืนยันครับต้องพยายามให้เป็นที่เข้าใจของทุกๆฝ่ายนะครับ
รวมถึงชาวบ้านก็มีความกังวลเรื่องของการจ้างงานหลังจากที่จะเกิดอุตสาหกรรมรอบด้านของท่าเรือค่ะ ตรงนี้อาจจะต้องให้ความเข้าใจแล้วก็ชี้ชัดๆว่าเป็นอาชีพอะไรอะค่ะ
อ๋อผมคิดว่าไม่ใช่เป็นความกังวลเลยครับน่าจะเป็นเรื่องของโอกาสมากกว่า นะครับอันนี้ให้มองให้มองว่าเป็นโอกาสท่าเรือที่สร้างเข้ามาก็ไม่ใช่แค่เรือขนถ่ายสินค้าอย่างเดียวนะครับเรือสำราญต่างๆก็สามารถเข้ามาเทียบจอดได้ นะครับผมเชื่อว่านี่เป็นโอกาสโอกาสครั้งสำคัญไม่ใช่ของแค่ชาวระนองอย่างเดียว ทางจังหวัดแถวแถวแถบอันดามันทั้งหลายด้วยนะครับ นะครับควบคู่ไปกับ การพัฒนา ภาคใต้ทั้งทั้งเขตภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินอันดามันที่ผมใช้ชื่อสนามบินอันดามันที่อยู่ทางตอนเหนือของภูเก็ต นะครับที่จะเป็นสนามบิน international ขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยเป็นการพัฒนาควบคู่กันไป ซึ่งซึ่งทางรัฐบาลเรามีความเชื่อว่าจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนทางด้านภาคใต้ครับ
ด้านความมั่นคงล่ะคะมีการดูเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องของความเปราะบางตรงนี้เรื่องของการอาจจะเทียบท่าเทียบเรือ
ยืนยันครับว่าเวลาเวลาเราเราเราทำเรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์ทั้งหมดนี้เนี่ยเราเราดูแลให้ครบทุกๆมิติครับ นะครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ